สวัสดีครับผมแจ็คแปป๊บโหอยากโดอนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในง,งานบวชประเดตึงเขามารับกูหนึ่ง Wow. Ah!